สวัสดีครับ สวัสดีตอนสายๆของเสาร์วันหยุดนะครับ มื้อนี้ ได้ฤกษ์งามยามดีพี่น้องเอ้ยบ่าวพินแคนสิ ลงเกี่ยวข้าวนะครับ เกี่ยวข้าวแปลงที่เหลืออยู่ เมื่อยใจนำพี่น้องเกษตรกรเด้ได้ยินข่าวซุมื้อนี้ นะครับ ได้ยินข่าวเรื่องของการ ขายข้าว ได้ราคาตกต่ำข้าวราคาตกต่ำ ก็บ่รู้ว่า เหตุผลและกลใดเนาะ ของกลไกทางตลาดนะครับ นี่แหละคือ คนไทยกินข้าวทุกคน แต่ทำไมชาวนาถึงจนลงจนลง นะครับ ก็น่าเห็นใจสำหรับพี่น้องเกษตรกรอยู่ ที่ เฮ็ดนาปีละเทื่อก็ถืกกดราคาเรื่องของการขาย ข้าวนะครับ สำหรับตัวบ่าวพินแคนเอง Don't worry นะครับ Don't worry กับราคาตลาดที่กำลังขายอยู่นะครับ สำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับ ที่ จ่มว่าขายข้าว ราคาตกราคาบ่ดีนะครับ ก็กลับมาเปลี่ยนพฤติกรรมการเฮ็ดนาแบบประณีตคือ บ่าวพินแคนนี่แหละ นะครับ ตอนนี้ราคาข้าว อยู่ที่ บ่ถึง 10 บาทพะนะ ตะเลโตนเนาะแต่ต้นทุนก็ไป ไร่ละ หลายพันแล้วนะครับ แต่ว่าบ่าวพินแคน แปลงนาอินทรีย์วิถีความพอเพียง ข้าวที่เห็นอยู่นี่คือข้าวมะลิน้อยนะครับมะลิน้อย ข้าวมะลิแต่อายุสั้นนะครับ9 กข 15บ่าวขายในราคา กิโลกรัมละ20 บาท ผู้ใดอยากเฮ็ด คือบ่าวพินแคนก็มาเด้อพี่น้องเอ้ย กิโลกรัมละ20 บาท เฮ็ดแนวใด กลุ่มเกษตรอินทรีย์พนมไพรพร้อมที่จะให้คำแนะนำ ในการเฮ็ดข้าวกิโลละ20 บาท ผู้ใดว่าสิเฮ็ดเป็นผีบ้าเฮ็ดนาก็ให้เขาว่าโลด เนาะ บ่าวสิพาเฮ็ด จั่งบ่ได้จ่มให้รัฐบาลพี่น้อง ผู้ใดสิมาเป็นรัฐบาล สำหรับ กลุ่มเกษตรพนมไพรแล้ว กำหนดราคาเองครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ขึ้นอยู่กับความประณีตของการ ทำข้าว ฟางเขียวๆนี่เป็นข้าวเหนียว ข้าวเหนียวของคุณปู่เพิ่น เป็นข้าวปลอดภัยนะครับ แต่ว่าฟังทั้งปีเป็นข้าวของบ่าว เพิ่นกับเอาน้ำลงมาคือเก่า จักสิว่าจังใดเนาะ พี่น้องเอ้ย เอา ว่ากันไป ประมาณ4 ไร่กว่า5 ไร่ครับ มองนี้ครับ เกี่ยวมือนี้ละเดี๋ยวจะมารถมาละ ฉะนั้นแล้วพี่น้องเกษตรกรนั่น ขันอยากขายเขาได้ราคาดีก็มาเฮ็ดคือ บ่าวพินแค้นเด้อ สิพาเฮ็ด เฮ็ดจังไดจังสิขายเขาได้ราคาดี มักราคาเท่าใดก็ ขายราคาเท่านั้นล่ะ บ่ต้องไปง้อดอก พวกนายทุนเนาะ เดี๋ยวถ่ารถจักหน่อยนะครับ ถ่ารถจักหน่อย จึงจะได้เกี่ยวเขา ถ่ารถจักหน่อยเนาะ น้องเอ้ยเดี๋ยว พาลงไป ในห้องหน้าเบิ่ง เขาบ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้อดิ บ่มีปุ๋ยจักเม็ดนะครับนี่ น้ำก็ ปล่อยทิ่มเบิดแล้วล่ะ แต่ว่า เพิ่นก็ปล่อยลงมาคือเก่า ไปสิว่าจังไดพี่น้องเอ้ย รูปหน้าค่าดัง รูปหน้าค่าดังรูปหน้าค่าดัง อันนี้คือ ข้าวปลอดสารเคมี แล้วแต่มันจะได้ แต่ว่าหมองนี้ที่คือ สิมาเฮ็ดหมาย สิมาเฮ็ดสัญลักษณ์ไว้ว่า หมองนี้ มันเป็นโพนเก่าเด้อดิ ได้ล่ะ มันเป็นโพนเก่า ญาติรถเกี่ยวเขาติด ญาติรถเกี่ยวเขาติดลม แต่ว่าดินกับบ่อันนี้บ่ได้หรอก เดี๋ยวสิบอกรถเกี่ยวเพิ่นนะครับ ทุ่งรวงทองทุ่งรวงทอง พี่น้องเกษตรกรเอ้ย อย่าจมเด้อพี่น้องเด้อ อย่าจมมาขายเขา บ่ได้ราคา ขายเขา ได้น้อย กะมุเจ้าเฮ็ดนาตาม ราคาตลาดเนาะ เจ้าลองมาเฮ็ดข้าวนาตามราคาหมู่เจ้าเบิ่ง หมู่เจ้าสิอยากได้เท่าใด ราคาข้าว แม่นบ่พี่น้อง นี่บ่าวพินแคนกับ กลุ่มเกษตรพนมไพรหาเฮ็ดอยู่นี่ หาหม่องอันดินมันเป็นดูน โอ้ หารถ หารถ หารถก่อน มาแล้วครับ มาแล้วพี่น้องเอ้ย มาแล้ว ขวัญใจสิงห์คะนองนา แห่งบ้านหนองเหล็ก รถเกี่ยวเพิ่นมาแล้ว บ่าวพินแคนก็มาแล้ว คือกัน บ่ได้วอรี่เด้อครับเด้อ กับราคาข้าว 9 บาท Don't worry เพราะว่าบ่าวก้องขายโลละ 20 บาทนะจ๊ะ บ่าวก้องภูมิขายโลละ 20 บาทนะจ๊ะ รถเกี่ยวประจำหมู่บ้าน ฟอร์ดเพิ่นอยู่ จะได้ค่ารถเกี่ยวบ่ มาแล้วครับ มาแล้ว ขวัญใจพี่น้องชาวบ้านหนองเหล็กนะครับ วิถีชาวบ้านพี่น้องเอ้ย นี่แหละ ต้นสิขอบไปละ ต้นสิขอบแล้ว รถเกี่ยวมาแล้ว ส.สุทัศน์ ลาสกู ว่ากันไป ว่ากันไปครับพี่น้อง เอา ทำไงได้เนาะ ถ้าพี่น้องเกษตรกรบ่ร่วมตัวกัน ก่อตั้งกลุ่มเกษตร หรือว่าสมาพันธ์ เกษตรกร สมาพันธ์ผู้ปลูกข้าวนะครับ บ่มีโอกาสต่อรองราคา หรือว่าบ่มีโอกาสกำหนดราคาเองดอกครับ ตราบใดที่เฮายัง ยึดโยงกับระบบนายทุนอยู่นะครับ ฉะนั้นทางออกของพี่น้องเกษตรกรก็คือ ต้องรวมกลุ่มผลิตข้าวปลอดภัย และก็กำหนดราคาเองนะครับ วันนี้ บ่าวพินแคนมาพามาเบิ่งเกี่ยวข้าวแปลงสุดท้ายของบ่าวนะครับเนาะ เดี๋ยวยังมาพบพ้อกันในโอกาสต่อๆไปนะครับ เฮ็ดเวียกก่อนครับ ขอบคุณครับ หอมกลิ่นอินทรีย์ วิถีพอเพียง เป็นสำเนียง เสียงเพลง ขับขาน แล้วล่ะพี่น้องเอ้ย สี่คนกินบ่เบิดกินบ่เบิดสี่คน ราคาข้าวจักบาทก็สร้างหัวมัน ก็บ่เงิด ไปว่า ข้าวข่อยมันแซ่บ พวกนายทุนบ่ได้กินข้าวข่อยดอกพี่น้องเอ้ย ข้าวข่อย ส่งตรงถึงมือผู้บริโภคนะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะ พาข้าวไปตากก่อนนะจ๊ะ รอรับออเดอร์อยู่นะครับข้าวแห้งเสร็จนะครับ